นั่งแบบ
หัวหน้าปั้นข้าวเหนียวกินแจ่วนะครับโอ้
หัวหน้ากินแจ่วได้เหรอ
เผ็ดไหมครับหัวหน้าเผ็ดไหมครับ
เมลี่ยก
นั่งขัดสมาธิบ่ได้
แซ่บหลายเด้อ
ปล่อยปล่อย
ค่ะค่ะได้เลยค่ะ
หัวหน้าหิว
พี่เสื้อแซ่บหลายเด้อ
โอเคเลยค่ะ
น้ำมัน
เดี๋ยวกำลังไปเอามาอยู่ค่ะ
เอาเมียกำนันหยิบมาทางนี้เท่าก่อนเมียกำนันหยิบมา
ขึ้นเครื่องหรือเปล่า เห็นผู้ท่านชัดบ่ น่าจะไปขึ้นเครื่อง
อาหารเที่ยงใช่ไหม
ไปขึ้นเครื่องครับ เดี๋ยวเราไปแล้วไปแล้ว มาเนี่ย จอแค่เปลี่ยนนั่งขาหัวหน้าไป ได้ปะ จำแก้ว
นี่จำเจ้าวัฒนะ
เป็นไหม ปลาร้าเป็นไหมคะ
เป็นครับ
อีสานคนก็เรียกว่าปลาแดกคนไทยก็เรียกปลาร้า
โอ้โห
ไม่ได้เอาผักลวกมาให้
พริกบ้านนายกว่าที่นายกไหม
เที่ยงยังเผ็ดเลย
ฟาดกระติบเขา
เดี๋ยวนะเผ็ดบ่อย
เพชรหอดีซี ดีซียังเหยียบอยู่เลย
อร่อยไหมคะหัวหน้า กินเป็นด้วย
แซ่บบ่แซ่บบ่
หัวหน้าแบบน่ารัก
มาทัน ข้าวใหม่พอดี
เขามาน่ากินเพิ่นแน่เพิ่นสิได้อุ่นใจ เขามาพอเขามา
อาหารดูแลแข็ง หัวหน้าสงสัยจะหิวข้าว
ขาจังอ่ะน้ำเปลี่ยนเลย
หิวน้ำเลย โอ้ย
ไม่แล้วนั่งยองๆก็ยากแล้ว
กินมังสวิรัติ
นี่ได้มั่ง คนจีนไปก็เป็นเลย
นี่ปลาแดกเนาะ
ถือว่าเป็นเกียรติร้ายแห้งไปต้อนรับหัวหน้ารับ แบ่งครึ่งกัน กินเขาก็หัวหน้าที่เป็นตาแซ่บ
ยังค่ะ
บ่มันกินแน่นๆนะมันกินได้ดีนะครับ
TikTok ของหนูเหรอ
ได้ไหมได้ไหม
อาหารต้อนรับหัวหน้าปลาร้า แจ่วปลาร้า
เบอร์สองนี่ที่เราพ่อใหญ่
มาเด้อกินข้าวกับหัวหน้าครับหัวหน้าเป็นจังไดแซ่บบ่ครับ
ทำเป็นเล่นไป
เด้อพี่น้อง หัวหน้ากินก็แซ่บอยู่
เด็กจบข้าวเหนียวเป็นแล้วเหรอคะ
หลาย
อีสานนานนะจบข้าวเหนียวเป็นแล้ว
หลายปั้นแล้ว
ปั้นข้าวเหนียวเป็นแล้ว เป็นไงเล่าหัวหน้าเทง
ไม่ใช่ธรรมดานะนี่
จบข้าวเหนียวเป็นแล้วเด้อ
โอ้ยแก้วได้พร้อมนะครับ
เทงตาฮักแท้เขาว่า
โอ้โห
เบอร์สอง เบอร์อะไร
พามาปู
อะไรนะ
กินข้าวหน้าศาลหลักเมืองค่ะทุกคนเอาแบบบ้านๆนะคะ
โอ้ยก็ไม่ได้เอามาเดี๋ยวไว้ก่อนกินข้าวก่อน พี่
คือเรายาวทุกวันก็ไม่ต้องไปนั่ง
ก็เลยต้องกินข้าวกับแจ่ว
มันคล้ายๆกับน้ำพริกหนุ่มนะ
อิ่มแล้วก็ไปต่อครับ
อิ่มแล้วไปต่อ
ข้าวใหม่ด้วยข้าวใหม่ข้าวใหม่
โอ้ซอสคำพองมึงกินน้ำ จะเรียกพ่อสอสอหรือพี่สอสอดี เรียกพ่อ เรียกพ่อไม่ก็เรียกลุง
เจ้าได้
ได้ครับ
ของมันมีระบาด มาไทยเราแน่ไม่แตนมาไทยไม่พันได้เลยค่ะได้ไม่พันแม่ มาไทยไม่พัน
กิน
เผ็ดได้เหรอคะ หัวหน้ากินเผ็ดได้เหรอคะ
มาแต่มาไทยเราแน่
อ๋อ
หัวหน้าแจวแจวบอกอีสานอร่อยไหมครับ
อ๋อก็กินได้
จำไม่ได้แจวน้ำหัวหน้าได้วันนี้ คุณเด็กแซ่บไหม
แซ่บครับอร่อยครับ
นี่แม่พัดมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ มาเนี่ยแอดก็ได้เหมือนกันเด้อ
เดี๋ยวขอแนะนำตัวหน่อยผมสสเทียมพลเอกของประชาชนชื่อปณิธานแสงชาติ ก็มากินกับคนนะ
ของแก่ของแก่
อย่าง
หัวหน้าว่าเป็นเด็กน้อย
นะทุกคน มาแซ่บนำกันเด้อ
อบอุ่นเนาะวันนี้
มามามา แซ่บแซ่บแซ่บ เป็นแต่แซ่บแท้หัวหน้าเท้ง
ท่านสสก็ ครับ
อ๋อสสกันทุกคนสสพรรคประชาชน
หนึ่งเดียวในอุบล
คนเกียวอยู่
เผ็ดครับแซ่บครับเผ็ด
เผ็ดครับแต่แซ่บนะคะเผ็ดครับแต่แซ่บ ต้องให้หัวหน้ากินก่อน
แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แต่ นายกกับผ้าหัวหน้ากินข้าวกับแจวค่ะ
พาเพื่อนมากินข้าวกับแจ่วนะคะ
หัวหน้าสงสัยจะติดใจหมดหลายปั้นแล้ว
หัวหน้าหิว
แบบเลี้ยงดูง่ายมากเลย
กินข้าวกับแจ่วปลาร้าค่ะทุกคน
เบื้องทาคุยเจียวบังครับ
ว่าธรรมดา
ถ้าคุณคุยแก้วประแดกคุณสีเครื่องเลยนะกัดเครื่องเลยค่ะ
วันเกิดหน้าการเลย
เบิ้งอันประแดกโต
FC จากแม่สาย ทักทายหัวหน้าเท้งอ่ะ
คุยประแดกว่าเป็นปัญหาทุนยาวเลย
แม่สายตรงนี้น้ำท่วมหรือเปล่า
ข้าวเสร็จทานน้ำ พัก
หัวหน้ากินอย่างหน่อย
หัวหน้าจะร้องเพลง
กินน้ำพริกอย่างเดียวเลยค่ะ
ลองได้เหรอ
ร้องอะไรนะเพลงนั้น
ตอนนี้ร้องไม่ได้
ลองไม่ได้
อย่าร้องอย่าห่วงมันคาร่ำครับ
ไม่ได้ เดี๋ยวชนะก่อน
งั้นยังร้องไม่
ล่าสุดตอนนี้กำลังกินข้าวหัวหน้าครับ กินปลาแสบแห้งครับหัวหน้า
หัวหน้าติดใจแจว
ขอบคุณมากนะครับ
FC จากแม่สายทักทายมาค่ะคุณเท้ง
เป็นกำลังใจให้เข้าใจว่าตอนนี้หลังจากที่ฟื้นฟูบ้านเมืองแล้วก็ยังมีนโยบายจากรัฐบาลที่ต้องเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับยังไงก็เดี๋ยวพวกเราไปติดตามกันให้ต่อนะครับช่วยกันผลักดันให้แม่สายกลับมาคึกคักอีกรอบหนึ่ง
อันนี้เราไม่ได้สร้างภาพและกินจริง
ก็ส่งกำลังใจถึงแม่สายนะคะ
เราเดินทางกันดีกว่า
โอเค
ยืดอกท้าทายให้ความทุกข์ทน เมื่อความหวังรออยู่ข้างหน้า
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ